จ้างเทรนเนอร์ออกกำลังกายคุ้มไหมเงินเท่าไหร่และได้อะไรบ้างการที่เราชอบลงคลิปออกกำลังกายหลายคนทักมาถามเยอะมาก
เสีย จาก มี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปให้ฟัง คือถามว่าออกกำลังกายเองได้ไหมมันก็ออกได้ท่าที่ออกไปอ่ะมันจะโดนตรงจุดหรือเปล่าจะได้ผลลัพธ์แบบที่เราอยากได้ไหมออกกำลังกายไม่ถูกจุดก็ปวดฟรีอีกมีเทรนเนอร์เขาก็จะออกแบบโปรแกรมให้เหมาะกับเรา
แต่แหละ มัน ถ้า การ
คอยสาธิตจับสอนท่าที่ถูกผลลัพธ์มันก็จะชัดเร็วขึ้น
คอย ให้
เราจะเริ่มมีวินัยไม่ผัดวันประกันพรุ่งสภาพจิตใจเราก็ดีขึ้นที่เราชอบที่สุดปกติถ้าเราเล่นคนเดียวเราจะไม่ค่อยสู้กับ
คือ สภาพ และ คือ
limit ตัวเองเทรนเนอร์เขาจะช่วยให้เราเกิน
เทน
limit ตัวเองไปอีกซึ่งมันดีมากทุกคนความรู้สึกที่แบบเออเราก็ทำได้นี่หว่า
ซึ่ง เป็น
เป้าหมายการออกกำลังกายของเราไม่ใช่การลดน้ำหนัก
เป้า แต่
มันคือการมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่ชัดเจนเสื้อผ้าแล้วดูดีไม่ดูปลิ้นฉะนั้นของแบบนี้มันซื้อด้วยเงินไม่ได้เว้ยต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจและความสม่ำเสมอ
ใส่ เพราะ มัน
อย่างเราจะชอบให้คนสอนมากเพราะรู้สึกว่าทุกท่าที่ออกคือโดนแน่ๆเทรนเนอร์ก็เหมือนมีเพื่อน
กว่า มี
เราสามารถพูดคุยบ่นกับเขาได้ทุกเรื่องแถมได้เพื่อนออกกำลังกายอีกทำให้การออกกำลังกายของเรามันไม่น่าเบื่อเลยเว้ยเทรนเนอร์ก็จะมีสองแบบเทรนเนอร์ใน
เพื่อน แถบ มัน เท เท
fitness กับฟรีแลนซ์ เราก็ลองมาทั้งสองแบบ แต่เราเลือก
แต่
train กับพี่เต้นะคะ เป็นฟรีแลนซ์ เราว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะ
เรา
เพราะเทรนเนอร์แต่ละคนก็ไม่เหมือน
นะ
เรา train กับพี่แกตั้งแต่
กัน
สอง ปีที่แล้วราคาก็จะมีแบบหลากหลายขึ้นอยู่กับจำนวนครั้ง
แล้ว หลาย
ถ้าซื้อจำนวนครั้งมากก็ถูกลง เอาความเห็นส่วนตัวของเราเลยนะ
เอา
เราว่าคุ้มมากกับสุขภาพในระยะยาวพอเห็นผลลัพธ์หุ่นที่เปลี่ยนแปลงสัดส่วนกระชับมากขึ้นจาก
นะ พอ ไป
เอ็กซ์ แอล เป็น L ทำให้เรามีความสุขมากจริงๆ
มัน เลย
detail การออกกำลังกายมันมากกว่านี้อีกนะ เราคงบอกไม่หมดในคลิปเดียว เอาเป็นว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวเรามาตอบให้